While using public transportation.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วัน นี้ผมมาอยู่ที่
Thank you for your cooperation.
สถานี แอร์พอร์ตลิ้ง สถานีบ้านทับช้างนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชม skywalk คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต้องย้ำกับเพื่อนๆนะครับว่าขอมาแล้วก็จัดไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัย กรุณาอย่าปีนหรือยืนพิงราวกั้นชานชาลา
ผมมาถึงสถานีบ้านทับช้างแล้วนะเดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
พาเพื่อนๆนะ ครับ
Attention please.
ไปดู skywalk ที่เขาเปิดใหม่นะครับบริเวณนี้นะเนี่ย skywalk ที่วิ่งออกไปแล้วก็จะเห็นว่าหักซ้าย แล้วก็ไปเชื่อมนะครับสะพานลอยข้ามด่วนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดไปฝั่งถนนกรุงเทพกรีฑาอันนี้เป็นภาพเก่านะครับที่ผมเคยทำอัปเดตไว้ในคลิปเก่าๆจะเห็นว่าเขายังไม่ต่อนะและตรงสะพานลอยนี่ก็ยังมีทางลงเขาเอาสะพานลอยที่ทางลงออกไปเลยแล้วก็เชื่อมต่อกับสะพานลอยเดี๋ยวเรามาเดินดูกันอันนี้ก็มีป้ายบอกนะครับว่าด้านซ้ายไปมอเตอร์เวย์แล้วก็ทางออกสังเกตดูนะครับจะมีระบบรักษาความปลอดภัยก็คือมีกล้องวงจรปิดติดตั้งตลอดทุกมุมเลยนะที่เป็นทางโค้งสำหรับด้านข้างนี่ก็มีทางลงของน้ำนะน้ำจะได้ไม่ขังนะครับเวลาบางทีก็ฝนตกลงมาเนี่ยมันจะสาดสังเกตว่าบนสะพานลอยต่างๆเนี่ยชอบมีน้ำมาขังนะครับตรงนี้ก็มีจุดระบายน้ำนะครับจะอยู่ด้านข้างๆของทางเดินอันนี้เป็นชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีบ้านทับช้างนะครับอันนี้ก็เลาะข้างๆไปเลยนะถ้าเกิดมาจากพญาไทนะครับ skywalk ส่วนนี้เขาก็จะอยู่ฝั่งท้ายๆนะฝั่งท้ายๆของสถานีในส่วนที่ติดกับชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารจริงๆก็เดินตามทางนะครับอันนี้ก็ก็มีป้ายไว้เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันคงไม่ไกลหรอกนะมีทางออกจริงๆก็ต้องเดินไปตามนี้แหละเพราะว่ามันก็ไม่มีรู้จะไปไหนแล้ว นะครับมีตลอดนะครับกล้องวงจรปิดแล้วก็มีทางบอกนะนี่ทางออก แล้วก็ไฟส่องสว่าง เดี๋ยวพาเดินเรื่อยๆนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ อันนี้ก็มีนะครับมีนะกล้องวงจรปิดติดทุกมุม ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับทุกมุม แล้วก็ตรงนี้ก็ด้านบนในส่วนหลังคานี่ก็มีฉนวนกันความร้อน คลิปล่าสุดนี่ผมไม่ได้พามาเดินดูนะเพราะว่าผมพอดีผมไปต่างจังหวัดนะครับ ช่วงหลังๆนี่ก็มี เรื่องที่ไปทำเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็เลยทำให้ไม่ได้ทำตอนเปิดนะครับ ตอนเปิดก็ไม่ได้ทำก็คิดว่าเพื่อนๆคงเออไม่เป็นไรละหยวนๆกัน ขอมาก็จัดนะครับขอมาก็จัดไป ด้านล่างนี้ก็เป็นเซเว่นนะฮะเซเว่นเขาอยู่ตรงนี้มีที่จอดรถ นี่ก็หันกลับมาดูหน่อย สำหรับ skywalk สถานีแอร์พอร์ตลิ้งบ้านทับช้างเนี่ยความกว้างเขาอยู่ที่สามเมตรนะแล้วก็ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตร ด้านหน้ามาถึงแล้วนะด้านหน้านะ รถวิ่งๆเร็วๆนี่ก็คือมอเตอร์เวย์นะมอเตอร์เวย์สายเจ็ด ไปนู่นเลยครับไป พัทยานะ ตอนนี้ไปพัทยาไปอู่ตะเภาได้เลยตอนนี้
มอเตอร์เวย์สายเจ็ด
นะครับด้านตรงนี้ปกติเนี่ยสะพานลอยที่ข้ามมอเตอร์เวย์เขาจะมีทางลงแต่ว่าเขาเอาทางลงออกไปเลย เหลืออยู่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งด้านหลัง แล้วก็มาต่อตรงเนี้ยมาต่อเชื่อมตรงเนี้ย นะครับเชื่อมเสร็จเนี่ย ก็สามารถจะลงได้ฮะลงไปตรง ที่เขาจอดรถกันหรือหน้าเซเว่นเนี่ย สมัยก่อนนี้ต้องเดินกันไปนะฮะฝนตกเนี่ยมันลำบากนะ นะครับเดินคิดดูเด็มันมันมันไม่ใกล้นะนะเดินไปแล้วก็ตากฝนกัน พอออกมาจาก สะพานลอยตรงเนี้ยนะครับต้องเดินไป สถานีบ้านทับช้างเนี่ยไกลเหมือนกัน ถ้าฝนตกแรงๆนี่ก็ ไม่มีร่มก็เรียกว่า แทบจะไม่อยากเดินเลยครับเพราะว่าถ้าเดินเดินไปก็เปียก ตรงนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะ จริงก็มีสองฝั่งนะที่ผมเห็นนะ นี่ก็ลงได้นะครับไปตรง ลานจอดรถแล้วก็หน้าเซเว่น แล้วก็ ข้ามไปนะครับข้ามไปได้อีก ข้ามไปฝั่งตรงข้าม ก็ข้ามถนนมอเตอร์เวย์ไปเลย สำหรับ skywalk ตัวนี้นะครับที่ไปเชื่อมกับ สะพานลอยเดิม แล้วก็ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้ผู้ที่ อยู่บริเวณ ถนนกรุงเทพกรีฑาแล้วก็ฝั่งที่อยู่ทางด้านรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิ้งเนี่ย ทั้งข้ามฝั่งแล้วก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็ได้รับความสะดวกนะครับ ระยะทางก็ไกลเห็นไหมฮะ ก็เดินกันแดดกันฝนแบบนี้ก็สะดวกขึ้น ข้ามมาฝั่งนี้ก็มีนะครับมี ผมเห็นมีรถแท็กซี่เขาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ย้อนกลับกันนะครับเดี๋ยวมาดูทางย้อนกลับ ตอนนี้ถ้าเราเดินมาจากฝั่ง แถวๆกรุงเทพกรีฑา ก็ขึ้นสะพานลอยนี่ไป เดี๋ยวย้อนกลับนะครับเดี๋ยวไปแบบเร็วๆหน่อย นะครับก็มีป้ายบอกนะครับไปสถานีรถไฟ บ้านทับช้าง อันนี้ย้อนถอยหลังมาดูนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆฮะตามป้ายนะเดินไปก็มีป้ายบอกตลอด ก็มีป้ายบอกทางละเอียด กล้องวงจรปิดไฟส่องสว่าง อันนี้ก็เข้าไปนะครับชั้นจำหน่ายตัวโดยสารก็ขึ้นไปชั้นชานชาลาได้เลยด้านนู้นก็เป็นสถานีบ้านทับช้างของรถไฟทางไกล ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ